กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับกระชายขาวตา บี จี นะคะกระชายขาวตา บี จี คุณผู้ชมนะนอกจากจะมีกระชายขาวที่จะเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเราแล้วนะคะยังมีสารสกัดจากมะขามป้อมมีวิตามินซีสูงนะบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอได้ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้มาพร้อมโปรพิเศษค่ะ
อ่าโปรพิเศษวันนี้เลยครับหนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันครับกับกระชายขาวตาบีจีกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อห้ากระปุกราคาพิเศษเลยเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจก็โทรเลยครับศูนย์
ค่ะ
เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
ค่ะนะคะ
มาในช่วงนี้ไปดูคุณปีเตอร์คอปกันนิดหนึ่งครับกลับบ้านในรอบสิบปีภาพหลานชายโตแล้วนะฮะก็ต้องโตสินะฮะเพราะว่ากลับไปทีเนี่ยเด็กมันต้องโตบ้างเป็นธรรมดาเพราะกลับไปที่เดนมาร์กนะฮะในรอบสิบปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ่า
ก็อบอุ่นเลยนะฮะทานข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่างานนี้หล่อกันยกบ้านจริงๆเพราะโพสต์ถัดมาเนี่ยของปีเตอร์ได้มีการโพสต์ภาพหนุ่มๆนี่นะฮะโอ้โห
อืม แต่จริงๆพี่พี่ปีเตอร์นี่เขาจะมีพี่น้องชายคนนึงเพิ่งเสียชีวิตไปคนนั้นก็หล่อนะคะอืม
ครับได้มีการโพสต์รูปสามหนุ่มสามหล่อแบบนี้เลยนะฮะปีเตอร์อยู่ตรงกลางและข้างๆก็เป็นหลานชายสองคนนะฮะแล้วก็ตอนนี้โตเป็นหนุ่มหล่อเต็มตัวโอ้ยนะฮะจริงเหรอ
โอ้ย แม่เคยมีผัวเป็นคนเดนมาร์กนะ อะไรของมึง
จริงเหรอ
เรื่องจริง
อืม
กูเคยมีผัวเป็นเดนมาร์กเรียนเอแบก
อืม
เออ
แล้ว
อีเหี้ยมันโห
อะไร
เดนมาร์กจริงๆ
เออ
เดนมาร์กนี่มันเป็นดินแดนแห่งโค
เออ
มึงดูกระปุกสิ กระชายอ่ะ
อ๋อให้กินให้ทาน
ไม่เชื่อ
รอบวง
เดนมาร์กเป็นสแกนดิเนเวียนะคะ
อืม ครับ
ผิวจะเป็นชมพูนะคะไม่มีกระนะคะ
อืม
ผิวดีเนียนตัวสูงใหญ่หล่อ
อืม อืม
ชอบคนไทยโดยเฉพาะกระเทยอืม
อืม อืม อุ้ยหลานนะฮะโตเท่า
คนไหนให้เลือกเอาคนหนึ่งฉันเอาคนน้ำเงินนะ
อ่ะ
อืม
เลือกเลยเหรอ
ลองเลือกสิ
เออ
ฉันเคยมีสามีเป็นคนเดนมาร์ก
เออก็ถือว่า
ผมเมื่อก่อนแม่ทำงานอยู่นี่ไงสีลม
ทำไมอ่ะ
แม่เป็นกะ
อ๋อ เป็นกระต่าย
โอ้ไปทำเหี้ยแถวสีลมกระต่ายไม่มีนะคะ
ต้องเป็นอะไรคะ
หาเป็นกระเท
อ๋อ
ยเออนะคะ
เออ ครับโอ้โหโตไปแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ
นะครับอ้าวคุณผู้ชมครับนี่เลยฮะอีกเรื่องหนึ่งน่ารักเหมือนกันครับหล่อละมุนเลยลิเดียเปิดภาพล่าสุดลูกชายคนที่สามน้องดีออนนะฮะขึ้นให้เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเพราะน่ารักมากนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดเองลิเดียได้ออกมาโพสต์ภาพของน้องดีออนนะฮะใน reaction ต่างๆพร้อมทั้งเขียนข้อความบอกว่าลูกชิ้นดีออนนะฮะอันนี้ก็เป็นการแบบว่าน่ารักน่ารักไปหลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วก็มีแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยนะบางคนบอกว่าส่วนผสมที่ลงตัวของพี่ดี
ค่ะ
กับพี่เดมี่นะฮะบอกน่ารักทุกรูปเลยนายแบบตัวน้อยทำไมน่ารักแบบนี้ละมุนมากหนุ่มน้อยหน้าหวานจ้ำม่ำหน้าฟันที่สุดเลยครับคุณพ่อนิดคุณแม่หน่อยรวมๆแล้วน่ารักเลยสำหรับดีออนนะจ๊ะ
อ่าฮะ ค่ะนะคะ
เออน่ารักเนาะอืมหน้าถอดมาพ่อก็หล่อแม่ก็สวยนะฮะ
เออ ถูกต้องค่ะ
ครับ
นะคะ
อ้าวปิดท้ายวันนี้คุณผู้ชมนะครับไปดูก็อต อิทธิพัทธ์นิดหนึ่งครับกับริชชี่นะฮะลงรูปคู่สยบข่าวลือรักร้าวนะฮะก็กลายเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถูกโยงว่าเลิกเงียบสำหรับก็อตและก็ริชชี่ครับเพราะช่วงหลังมาเนี่ยนะครับไม่ค่อยเห็นทั้งคู่นะคุณผู้ชมมีภาพหวานแหววสักเท่าไหร่นะ
ค่ะ ค่ะ
คนก็เลยเดาว่าคู่นี้เลิกกันอีกแล้วเปล่าคู่นี้เลิกหรือเปล่าเพราะสงกรานต์ที่ผ่านมาก็ไม่ไปเล่นด้วยกันต่างคนต่างไปเที่ยวน้ำก็ไม่ไปด้วยกันล่าสุดริชชี่ครับโพสต์ภาพตัวเองพร้อมเขียนแคปชั่นเหมือนเป็นข้อความเศร้าๆด้วยคุณแม่บอกว่าเมื่อชีวิตหวานชื่นให้กล่าวขอบคุณแล้วก็เฉลิมฉลองเมื่อชีวิตขมขื่นจงขอบคุณและเติบโตนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
จากนั้นได้เป็นการเคลื่อนไหวอีกหนึ่งโพสต์อีกหนึ่งข้อความริชชี่บอกว่าขอให้แสงแดดโอบล้อมคุณทุกวันทุกวันทุกวันใหม่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้รอยยิ้มและความรักไม่ห่างไกลคุณก๊อตก็ไปกดไลค์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยฮะคนไปมองโพสต์นั้นปุ๊บบอกทะเลาะกันหรือเปล่า
เออ
เลิกกันแล้วหรือเปล่า
เออ
ทำไมมีข้อความแบบนี้ออกมาล่ะนะฮะล่าสุดห่างหายจากการลงรูปไปนานทั้งสองคนก็ได้ปรากฏตัวใน
ค่ะ
ไอ จี Story ครับพร้อมด้วยรูปคู่หวานแบบหน้าชิดกันเลยแล้วข้อความบอกว่าอยู่ในอารมณ์สำหรับความรักนะฮะความหวานน่ารักน่ารักแล้วก็เหมือนเป็นการสยบข่าวลือรักร้าวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะจ๊ะ
ค่ะนะคะ
เออบอกว่า in the mood for food นะฮะ
ค่ะ
เออ
เออนะคะ
สรุปไม่เลิก
ไม่เลิกค่ะนะคะ
เออลิชชี่
นะคะ
แล้วก็ก๊อตนะจ๊ะ
อันนั้นลิชี่นะคะ
อันนี้อะ
ตุ๊ซี่ค่ะนะคะใช่ค่ะนะคะเอาเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณกระชายขาวตาบีจีค่ะ
<laughs> จุดสี่ ครับ ครับดูแลสุขภาพนะฮะนี่ตอนนี้ฝนตกแล้ว
ฝนตกหนักด้วยค่ะ
ต้องดูแลสุขภาพกันวันนี้นะฮะกระชายขาวตาบีจีมาพร้อมโปรโมชั่นเลยในกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อห้ากระปุกหรือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
วันนี้เวลาหมดแล้วเราส่งคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
สวัสดีครับ
subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ